มาดูเรื่องชาวบ้านกันบ้างนะครับ
ค่ะ
มีหนุ่มนักตกปลาคนหนึ่งเขาออกไปหาไส้เดือน แต่กลับไปเจออะไรครับ
เจอปลาเหรอคะ
ไปเจออะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูข่าวนี้กันหน่อยฮะ นี่ต้อง EOD มาขุด
โอ้โฮ
ระเบิดนั่นเอง
อื้อฮื
นะครับนี่ตำรวจ
อ
EOD ต้องไปเก็บกู้แล้วครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองแคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
ค่ะ
นะฮะก็เข้าตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยคล้ายกับระเบิด ในพื้นที่ชุมชนสายชมพัฒนาหลังตลาดเช้าเทศบาลหนองแคที่สระบุรี ที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ริมตลิ่งคลองระบายน้ำหลังตลาดสดเช้านะครับ ก็พบเป็นวัตถุระเบิดไม่ทราบชนิด มีลักษณะหัวแหลมๆลำยาวๆ มีหางด้วยไม่ใช่ไส้เดือนนะ แต่เป็นระเบิดแล้วครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยเอานำยางรถยนต์เนี่ยมาครอบเอาไว้ แล้วก็ปิดกั้นเป็นเขตอันตราย เมื่อเจ้าหน้าที่เก็บกู้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าตรวจสอบพื้นที่เนี่ยเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดคุณผู้ชม เครื่องยิงลูกระเบิด 81 รัศมีการทำลาย 100 เมตรครับ ในสภาพสมบูรณ์ด้วยครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บกู้ไปในที่ปลอดภัยเรียบร้อย ทางนี้ทาง EOD คาดว่าวัตถุระเบิดที่พบเนี่ยมาจากคนที่แอบเอามาทิ้งไว้ในลำคลองนานมาแล้ว แต่ในช่วงนี้มีการลอกลำคลองส่งน้ำนะครับเพื่อระบายน้ำได้สะดวกขึ้น รถแบ็คโฮก็เลยตักขึ้นมาจากการขุดลอก แล้วเผอิญพี่แตงโมเนี่ยซึ่งกำลังไปหาไส้เดือนจะไปหาปลาเนี่ยก็มาเจอระเบิดลูกนี้พอดี
ค่ะ
ก็เล่าว่ากำลังจะไปขุดไส้เดือนเลยครับ
อ้อ
แล้วก็จะเอาไปเป็นเหยื่อตกปลานี่แหละครับ ก็ขุดไปขุดมาเจอเอ๊ะมันอะไรหัวแหลมๆลำยาวๆมีหางด้วย พอเห็นเท่านั้นแหละครับ เห็นชัดๆแล้วอ้าวลูกระเบิดนี่นะก็เลยไม่ว่าจะยังไงล่ะครับ แจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเก็บกู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อืม ดีนะไม่ไปทำอะไรมันก่อนนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ถูกต้องที่สุด
โอ้นี่เห็นไหม ไม่ใช่ไส้เดือนยักษ์นะ
เออ
ครับดูสิ
<chuckles> ระเบิดของแท้